เลื่อยวงเดือน Total นะครับ ขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับ อันนี้สั่งมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบ แอมป์ การจำหน่ายของ Total นี้นะครับ เขาจะจำหน่ายแยกนะครับ แยกแบตเตอรี่ต่างหากที่ชาร์จต่างหากนะครับ กำหนดเป็นราคาเป็นชิ้นนะครับ จะซื้อเฉพาะตัวเลื่อยวงเดือนก็ได้นะครับ อุปกรณ์อย่างอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ Total นี่เขาจะขายแยก เลื่อยโซ่ยนต์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ขายแยกเป็นชิ้นๆนะครับ อยากได้เฉพาะตัวเครื่องนะครับ อยากได้เฉพาะแบตเตอรี่ซึ่งมีหลายขนาดที่ชาร์จก็แตกต่างกันไปนะครับ สภาพภายนอกนะครับที่แกะออกมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่ามีอะไรมาให้บ้าง ข้างในก็มีคู่มือมาให้หนึ่งเล่ม มีตัวเครื่องนะครับ มีตัวเครื่องมานะครับ ส่วนแบตเตอรี่นั้นถอดออกไปชาร์จแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่ค่อยดูกันนะครับ ไม่มีเครื่องมืออะไรนะครับ เพราะว่าเลื่อยวงเดือนนี้พอประกอบแบตเตอรี่เข้าก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปศึกษาคู่มือกันนะครับ รอให้แบตเตอรี่ชาร์จเต็มที่แล้วเราก็จะไปทดสอบใช้งานดู เปิดกล่องมาแล้วครับ ใส่แบตเตอรี่นะครับ หลังจากที่เราชาร์จแบตเตอรี่เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของเลื่อยวงเดือน Total นะครับ เราเราจะใช้แบตแบตขนาด สี่ แอมป์นะครับ แบต ยี่สิบ โวลต์ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ขนาด สี่ แอมป์ เดี๋ยวให้ช่างประกอบให้ดูทดสอบความพร้อมการตัดไม้ฟืนขนาดน้อยนะครับ ใช้งานสะดวกครับเพราะว่ามันมันไม่มีสาย ไม่ต้องต่อไฟให้ยุ่งยากนะเราเข้าไปใน ป่าในโคกเราก็ ไปตัดฟืนมาเลยนะครับใช้ได้ นะครับคิดว่าคงจะใช้ได้นานอยู่นะครับต่อการชาร์จแบตหนึ่งครั้งชาร์จแบตก็ประมาณ สามชั่วโมงนะครับ